อ้าวกดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เจอเจอกันอีกครั้งคุ้นหน้าคุ้นตากันบ่อยขึ้นนะครับ กับเรื่องราวสาระดีๆนะครับ รายการยูซุปเปอร์ทูคู่เกษตรกรนะครับ โดยผมหนุ่มยูซุปเปอร์ทูผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ก็เกษตรกรรายเดิมพี่ลุงของเรา
ครับ
วันนี้มาดูแปลงนาที่ได้ใช้วัคซีนพืช ตัวยูซุปเปอร์ทูทั้งน้ำแล้วก็เม็ดนะพี่เม็ดนี่ใช้
ครับ
ใช้ตั้งแต่รอบแรก
ใช้รองพื้นครับ
รองพื้นรอบแรกตอนที่เราไถที่เราจะดำนา
ครับ ก่อนก่อนอ่าก่อนดำ
ก่อนดำ
คาดเสร็จแล้วก็หว่าน
คาดเสร็จแล้วก็หว่านโอ้
หว่านแล้วเราก็จะดำจะโยนจะอะไรเราก็ว่าไป
อ๋อนี่ครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชม
แต่ตัวนี้เป็นดำซ้ายมือนี่ดำ
ตัวนี้เป็นดำสังเกตนะครับ ท่านผู้ชม ที่ถ้าให้พี่นับจากสายตานี่ ต้นหนึ่งนี่ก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 ี่
ตอนนี้ก็
สิบ
ประมาณสิบกว่า
สิบกว่า
สิบกว่านอนแล้ว
สิบกว่าหนอ
อ่า
ที่ที่มันแตกตาข้างขึ้นมานี่ ได้จากได้จากตอนนี้พี่ฉีดไปกี่รอบ
ตัวนี้ฉีดไปสองน่าจะสองรอบ
ฉีดไปสองรอบจากประสบการณ์ที่ทำปีที่แล้วกับปีนี้ ระหว่างฉีดของผมกับไม่ได้ฉีดนี่แตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันเยอะ
แตกต่างกันเยอะ
อ่ามันจะไม่ไม่ไม่แตกกอขนาดนี้
อืม
ตัวนี้แตกกอดี
แต่ก็ไอ้แปลงข้างๆนี่ไม่ได้ใช้ของเราใช่ไหม
ไม่ได้ใช้
เราเดินไปดูสักหน่อยดีไหม
ก็ไปดูไปเปรียบเทียบดูเลย
อ่าไปเปรียบเทียบให้กันเห็นเลยว่า
คนละเรื่อง
แตกต่างกันไหมไอ้ไอ้ใส่กับไม่ใส่นี่
อันนี้ผมผมผมแช่เมล็ดด้วย
อ้าว โอ้แช่
อ่า
อัตราการใช้เท่าเดิม
เท่าเดิม
หนึ่งซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
หนึ่งซีซีน้ำยี่สิบลิตรตั้งแต่ตั้งแต่แช่เม็ด
โอ้ ครับ
เมล็ดละ
วันนี้ประหยัดมากไปเราเดินไปดู ไอ้ที่ไม่ไม่ได้ใส่ของเรา ที่ไม่ได้ฉีดของเรา
ต่างกันลิบ
ต่างกันลิบตามมาเลยครับท่านผู้ชม ให้เห็นกันจะๆไปเลยวันนี้
ไปไปไปฟังคุณไปฟังคุณ
ไปดูฝั่งนู้น
เร็วเร็วเร็ว
ใช้ระยะเวลานิดนึงพอดีแดดร้อน บางต้นนี่ผมยี่สิบกว่าแล้วนะนี่
อืมยี่สิบกว่าก็มี
ยี่สิบกว่าก็มี